นี่ครับจุดเริ่มต้นของเขานะครับการก่อสร้าง ตรงใต้ทางด่วนดาวคะนองนะครับ ถนนพระราม2ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับบรรยากาศถนนหนทาง ก็เป็นถนนพระราม2นะครับฝั่งขาออก จากตีนทางด่วนนะครับทางด่วนดาวคะนองนี่แหละเนี่ย ที่จะลงมา พระราม2จะไปทางสมุทรสาครนะครับ ผมก็มายูเทิร์นนะครับผมก็ จะมารีวิวให้ได้ดูนะครับดูความคืบหน้าของการก่อสร้าง ว่าเป็นยังไงนะครับไปถึงไหน แล้วก็รถเยอะหรือเปล่า การก่อสร้าง เกี่ยวกับถนนนี่ ปัญหาที่ตามมาก็คือรถติดนะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละนี่ ค่อยๆไหลกันไปนะครับ รถฝั่งขวานะเลนขวานี่ก็มาจากทางด่วนนะ มาจากทางด่วนมาจากนู้นสะพานพระราม9 ฝั่งใจกลางเมืองเลยนะครับดูคันนี้เดี๋ยว สุยเข้าให้ <laughs> วิ่งคว่ำวิ่งทับเส้นทึบมาเลยนะครับเบียดซ้ายมาเลย รถเยอะนะครับนี่ เต็มกันทุกช่องเลยนะครับ เลน1เลน2เลน3เลนวิ่งกันได้4เลนนะเนี่ย จริงๆถ้าเขาก่อสร้างเสร็จเนี่ย เขาทำทางยกระดับอะไรเสร็จปุ๊บนี่น่าจะได้อีกเลนหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากเลยนะถนนพระราม2ตอนนี้ก็อยู่แถวบางมดนะครับ ก็ยังไม่เห็นมีเสาขึ้นเท่าไหร่นะ ต่างจากแถวบางกะดีไปมหาชัยเมืองใหม่ ทางนู้นเขาสร้างได้เร็วแล้วนะ ขึ้นเสาขึ้นคานขึ้นอะไรกันหมดแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ เป็นความรับผิดชอบของการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เพราะว่ามันเชื่อมมาจาก ทางด่วนด้านในนะครับ พระราม3กับสะพานพระราม9คู่ขนานอย่างเงี้ยก็คือ อันเดียวกันนะครับก็น่าจะเชื่อมถึงกันเป็นโครงการเดียวกันนะแต่มีหลายสัญญาหลาย ขั้นตอนนะครับ ผู้รับเหมาก็หลายเจ้านะครับหลายบริษัท นี่ตรงนี้ก็ขึ้นมาแล้วเสา บางมดนะครับ โอ้ทางขนานก็วิ่งได้อีก3ช่องนะครับ3เลนเลยนะครับ ก็เต็มกันหมด วันนี้เป็นวันจันทร์นะ เนี่ยทำงานข้างนอกก็อย่างนี้นะครับก็จะเบื่อรถติดนะครับ ผมก็ออกข้างนอก เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็เวลาเราวิ่งงานเราอะไรเราก็ ออกมา แต่วันนี้ตั้งใจมารีวิวให้ได้ดูนะครับการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระราม2มาดูความคืบหน้ากันนะครับจาก ตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับไปถึง บางขุนเทียนนะครับ แถวเซ็นทรัล บิ๊กซีนะครับพระราม2เนี่ย นี่เขาก็กำลัง เทกันอยู่นะครับกำลังใส่แบบใส่คาน ใส่แบบมัดเหล็กปลูกเหล็กกันอยู่นะครับ นี่คือการก่อสร้างนะครับ ที่ไหนมีการก่อสร้างถนนที่นั่นก็รถติดนะครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วก็จะ วิ่งกันสบายครับ โอ้โห รถที่ขึ้นสะพานยูเทิร์นนะครับเต็มกันเหมือนกัน แน่นกันเหมือนกันนะครับมันเหมือนกับมันมีรถจอดเสียจอดอะไรด้วยนะ เรียกว่ารถที่สภาพไม่พร้อมนะครับแล้วก็มาวิ่ง แล้วก็มาเจอรถติดเจออะไรอย่างเงี้ยมันความร้อนมันขึ้นเครื่องมันก็ดับนะครับ ถ้าเป็นรถเก่านะ อย่างรถผมนี่ก็ถือว่าเก่าแล้วล่ะ10 กว่าปีแล้วนะครับนี่ นี่คือการก่อสร้างทางยกระดับนะครับถนนพระราม2แถวบางมดนะครับ โอ้รถเยอะจริงๆนะครับวันนี้ ฝั่งขาออกนะเนี่ย จากบางมดก็จะมาท่าข้ามนะครับ ไปท่าข้ามต่อแล้วก็ ไป ห้างเซ็นทรัลไป เขตบางขุนเทียนนะครับ นี่คือบรรยากาศจริงเลยนะครับนี่รถติดจริงๆนะครับ ถนน พระราม2ฝั่งขาออกนะครับกับ วันจันทร์วันนี้นะครับ10 โมงกว่า รถทุกประเภทนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย <laughs> ว่าอยากจะเห็นรถว่ามีรถอะไรบ้างนะครับนี่ดูในนี้ได้เลยนะครับมีรถทุกประเภทเลย ยกเว้น ยกเว้นจักรยานนะครับ นอกนั้นมีหมดครับนี่ รถเก๋งรถกระบะรถแวนรถบรรทุก ก็นำมาฝากกันนะครับกับบรรยากาศถนนหนทางนะครับสร้างถนนมาแค่ไหนก็ รถก็เยอะตามไปด้วยนะครับ เรื่องนี้มันคงจะ เป็นของคู่กันนะครับ กำลัง ขึ้นเสาเลยนะครับแถวนี้แถวอะไรนะ แถวท่าข้ามนะครับนี่ ก็บรรยากาศดีนะครับ วันนี้สดใสกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่อากาศนี่ขมุกขมัวนะ เสียดายไปแถวสุวรรณภูมินะครับก็ ภาพไม่ค่อยแจ้งนะไม่ค่อยชัดเลย น่าจะติดไปจนถึงนู่นนะครับบางขุนเทียนเลยนะเป็นไปขึ้นทางด่วนพระประแดงนะเนี่ย ก็จะไป บางนาไปพระประแดงไปสมุทรสาคร อะไรเงี้ย วิ่งได้ทั้งหมด4เลนนะครับเต็มหมดนะครับเต็มพิกัดเลย ทางขนานอีก3นะครับ ก็น่าจะเต็มเหมือนกัน ก็ไปสมุทรสาครไปเพชรบุรีนะครับ ต่างจังหวัด ไปพระประแดง แล้วก็ ไปบางแคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่งนะตรงท่าข้ามเนี่ย เซ็นทรัลนะครับ เนี่ยเขาก็ เบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับทำให้รถติด ตรงนี้ก็มาถึงห้างเซ็นทรัลพระราม2นะครับ เขาก็ทำเป็นจุดขึ้นลงอีกจุดหนึ่ง เซ็นทรัลบิ๊กซีนะครับ ก็ดูบรรยากาศกันนะครับจาก บางมดนะครับมาท่าข้ามแล้วก็บางขุนเทียนนะครับดูการ ความคืบหน้าการก่อสร้างทางด่วนพระราม2นะครับ หรือว่าด่วนพระราม3นั่นแหละ วงแหวนตะวันตกนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง หน้าสำนักงานเขต บางขุนเทียนนะครับโอ้โห ทางซ้ายก็ติดกันแงกเลยนะครับ ก็จะมีรถที่ เขาจะเลี้ยวนะครับ เขาจะเลี้ยวซ้ายไปถนนหัวกระบือนะครับนี่ที่เขาติดกันเนี่ย โอ้โหย้อนกลับมา อ๋อนี่รถบรรทุกเหล็กนะครับ ยางแตกแล้วก็เหล็กหล่นลงไปขวางทาง ทำให้รถที่วิ่งทางขนาน ถอยออกกันเป็นแถวเลยนะครับนี่คือบรรยากาศถนนหนทางนะครับ นำมาฝากกัน กับช่อง Bao Rin นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาตอนนี้ก็วิ่งกันได้สบายแล้ว หลุดจากเขตก่อสร้างแล้วก็หลุดจาก รถที่ รถ10 ล้อบรรทุกเหล็กนะครับก็ยางแตกก็เหล็กก็หล่นลงไป รางแตกหรือว่าแหนบหักก็ไม่รู้นะครับบรรทุกหนัก สำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ